สวัสดีค่ะ EP ที่18นะคะ แบ่งปันถักเสื้อโครเชต์ลาย องุ่นใต้ใบนะคะ EP ที่18อยู่ในแถวที่15นะคะ แล้วก็เตรียมขึ้นแถวที่16พลิกงานกลับนะคะ พลิกงานกลับมาแล้วก็มาถัก ขอบแขนเสื้อนะคะ3หลัก กดพร้อมกัน โซ่2แล้วก็ถัก3หลักอีก3หลักกดพร้อมกันหรือว่ารวบ โซ่3 X ลงในห่วงถัดมานะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ถัก3หลัก ตรงนี้นะคะ3หลักเสร็จแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็มาเอ็กลงในห่วงโซ่5 1 2 3 4 5พันหัวเข็มแล้วก็มาถัก3หลักข้างนี้ ครบ3หลักแล้วก็มาเอ็กในห่วงถัดมาเลยค่ะ ตรงนี้ก็โซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็มาเอ็กลงในห่วงถัดมา แล้วก็มาถักลายที่2เลยนะคะ ลายที่2ก็ถัก3หลัก เสื้อตัวนี้บัวใช้ไหมซัมเมอร์เบอร์20นะคะ เข็มโครเชต์ 1.75 ค่ะ ครบ3หลักแล้วก็มาถัก เอกลงไปแล้วก็ขึ้นโซ่5อีกที5ก็ถัก3หลักข้างนี้ ครบ3หลักก็ X ในห่วงถัดมา ขึ้นโซ่5 2 4 5แล้วก็มาเอ็กในห่วงถัดมาค่ะ โซ่5อีก เอ็กในห่วงถัดมา แล้วก็มาถักใบลายที่3นะคะ ถัก แบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ จบแถวที่16นะคะ ก็กลีบนี้กลีบ3หลักตรงนี้บัวถักมาครบแล้วทีนี้ก็เหลือแต่ขึ้นโซ่5นะคะ2 3 4 5แล้วก็มาเอ็กลงในห่วงถัดมาค่ะ ขึ้นโซ่5 2 3 4 5พันหัวเข็มโครเชต์แล้วก็ถักกลีบ ข้างนี้3หลักนะคะ ครบ3หลักแล้วก็เอ็กลงในห่วงข้างตรงนี้เลยค่ะ ขึ้นโซ่3แล้วก็มาถักขอบแขนเสื้อ3หลักปลดพร้อมกันนะคะ โซ่2แล้วก็ถักขึ้นมาอีก3หลัก โซ่1ถักลงมาอีก1หลักข้างๆแล้วก็ขึ้นโซ่3พลิกงานกลับนะคะ ถักขอบขึ้นมาอีกเหมือนเดิมค่ะ3หลักนะคะ โซ่3ก็เอ็กลงไปในข้างตรงนี้นะคะในห่วงถัดมาเลย แล้วก็มาถัก3หลักตรงนี้ปลดพร้อมกัน1 2 3รวบทีเดียวเลยค่ะ1 2 3 4 5เอ็กลงในห่วงถัดมา โซ่1แล้วก็ถักลงไปตรงนี้5หลัก 2หลักที่3โซ่1หลักที่4โซ่1หลักที่5โซ่1แล้วก็มาเอกลงในห่วงถัดมานะคะ ขึ้นโซ่5พันหัวเข็มอีกครั้ง แล้วก็มาถัก รวบใบตรงนี้ค่ะ ปลด แล้วก็มาเอกลงในห่วง แบบนี้เลย ปลดตรงนี้โซ่1ก่อนก็ได้ จะได้ล็อกไว้ แล้วก็มาถัก โอเค นะคะ แบบนี้1ลาย ทีนี้ก็มาลายที่2ลายที่2ก็โซ่1ก่อน แล้วก็มาถัก 1 2 3ปลดพร้อมกัน ล็อกโดยโซ่1 2 3 4 5 เอ็กลงในห่วงถัดมา โซ่1แล้วก็มาถัก5หลักลงในช่องตรงนี้นะคะ เล็กๆ จำนวน5หลักแต่ขั้นทุกหลักต้องขั้นด้วยโซ่1นะคะ2 4 5ครบโซ่5แล้วก็โซ่1แล้วก็มาเอกในห่วงถัดมา เอกในห่วงถัดมาแล้วก็ขึ้นโซ่5ก่อน พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็มาถักตรงนี้ รวบใบนะคะ 2 3รวบหมดพร้อมกันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็มา เชื่อม ใส่ห่วงถัดมา ที่เหลือก็ถักไปตามลายเลยนะคะ เหมือนที่บัวพาถัก